กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆนะครับมาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์064ครับ756 1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต้องขอพี่ๆที่พร้อมโอนด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนี่นะครับเป็นงาแกะนะครับเป็นงาแกะนะครับผมแกะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับองค์ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ งาชิ้นใหญ่ๆนะครับรับประกันงาแท้แน่นอนนะครับไม่ใช่กระดูกไม่ใช่เรซินนะครับนี่ครับผม เป็นงานแกะเก่านะครับงานแกะเก่านะครับ งาใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์064ครับ756 1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์พระพิฆเนศนะครับงาแกะชิ้นใหญ่ๆนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็เป็นเขี้ยวนะครับนี่ครับ เขี้ยวนี้สินสวยนะครับนี่สินสวยนะครับ เป็นสายหลวงพ่อปานนะครับน่าจะเป็นสายลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับผมเขี้ยวเก่านะครับดูข้างหลังนี่แตก เขี้ยวแตกเก่าเลยนะครับสวยนะครับมีเสน่ห์นะครับ นี่พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาเลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตางาแกะครับ พระปิดตางาแกะนะครับนี่ครับ งาเก่านะครับงาเก่าผุแล้วนะฮะ นี่ครับผมงาแท้นะครับงาแท้แน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ศิลปะแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระขันนะครับเป็นพระขันนะครับพระขันหลวงพ่อโศกวัดปากคลองครับอันนี้เป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกแกะนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับความยาวก็ประมาณสัก2 นิ้วครึ่งได้นะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต้องขอคนที่พร้อมโอนนะครับไม่รับจองนะครับแล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเหรียญสวยนะครับนี่เหรียญสวยนะครับเหรียญผิวพื้นผิวตึงๆเลยนะครับมี2เหรียญนะครับมี2เหรียญนะครับหลวงพ่ออีนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับผมขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยินดีรับทุกสายนะครับยินดีรับทุกสายรับไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับอันนี้เหรียญที่1ครับเหรียญที่1นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะครับ เป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ พื้นผิวเหรียญตึงๆเลยครับนี่ครับ ด้านหลังที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ2473นะครับ2473นะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับเหรียญสภาพใช้หน่อยครับเกล็ดกระดี่ขึ้นตามพื้นเหรียญแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับนี่ครับวันนี้ได้มาเหมาได้มา5เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกันเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอันนี้เหรียญที่1ครับพี่ๆนะครับนี่เหรียญที่1นะครับ เหรียญพื้นผิวตึงๆแบบนี้เลยนะครับที่ระลึกในการ บูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับนี่ครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้านะครับอันนี้เหรียญที่1ครับพี่ๆเหรียญที่1นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่2ครับนี่ครับอันนี้เหรียญที่2นะครับมี5เหรียญนะครับมี5เหรียญนะครับเหรียญสภาพใช้นะครับ เหรียญที่2นะครับต่อไปเหรียญที่3ครับ เหรียญที่3นี่ก็สวยนะครับ ดูสวยทุกเหรียญนะครับสวยทุกเหรียญนะครับพื้นผิวเหรียญตึงๆนะครับสภาพใช้แบบนี้นะฮะ เกล็ดกระดี่ขึ้นตามผิวพระนะครับตามองค์พระตามพื้นเหรียญนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ครับ ถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปเหรียญที่4นะครับอันนี้เหรียญที่4ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญที่4นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเหรียญที่5ครับอันนี้เหรียญที่5นะครับเหรียญที่5นี้ก็สวยคมชัดนะครับเหรียญผิวพื้นผิวตึงเปี้ยเลยฮะ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบก็แอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญสวยอยู่นะฮะ นี่ครับเหรียญเมตตาสวยคมชัดเลยนะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดถูกใจก็แอดไลน์มานะครับนี่ด้านข้างครับ อันนี้ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้นะฮะ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญห่วงในตัวนะครับนี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยนะฮะเกล็ดกระดี่ขึ้นตามพื้นผิวเหรียญนะครับ มี2เหรียญนะครับมี2เหรียญนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่เหรียญที่1ครับ ต่อไปเหรียญที่2นะครับนี่เหรียญที่2นะครับสวยทั้ง2เหรียญเลยนะครับนี่ขอบข้างนะครับนี่ด้านหลังนะครับผม ชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ 0647561169นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับนี่ครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับผม มี2เหรียญนะครับหลวงพ่อฉุยมี2เหรียญนะครับนี่เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับนี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม เหรียญเนื้อทองแดงหลังยัน5นะครับเหรียญสภาพใช้ศึกหน่อยนะครับ ถูกใจถูกตาก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาชมพระนางพญากันบ้างครับนางพญาองค์นี้เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่ครับ ดูนะครับเนื้อสวยมากเลยครับองค์นี้นะฮะเนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับพิมพ์ถูกนะครับนี่ด้านข้างนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ พิมพ์นี้องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับพี่ๆนะครับด้านหลังจะมีเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ขึ้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนางพญาองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2จะเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ อกนูนใหญ่นะครับเนื้อออกสีพิกุลนะครับองค์นี้เนื้อออกสีพิกุลเนื้อสวยๆเลยครับนี่ครับผม ดูนะครับเนื้อมันมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีแบบผ่าน2สีด้วยนะครับส่องก็จะเห็นเม็ดแร่เม็ดกรวดนะครับตามตำรานะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผมต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3ก็ยังเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ อันนี้จะออกสีแดงนะครับ องค์เมื่อกี้ออกสีพิกุลนะครับนี่ดูเนื้อนะครับตรง เทียนองค์พระนี่มันมากเลยนะฮะ ยิ่งห้อยยิ่งมันครับพระเนื้อดินนะครับพระกุนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ พิมพ์เข่าตรงองค์นี้สวยนะครับเนื้อออกสีพิกุลนะครับ นี่ครับผมด้านข้างนะครับ จะมีความเก่ารอยย่นของเนื้อดินนะครับด้านหลังครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกตาถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ064756นะครับ1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ครับนี่ครับ อกนุนใหญ่เนื้อสวยๆแบบนี้ครับอกนุนใหญ่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์แบบไม่ตัดปีกนะครับเป็นพิมพ์แบบไม่ตัดปีกนะครับ ดูด้านหลังมีเม็ดแร่นะครับเนื้อแห้งเก่านะครับองค์นี้ออกสีพิกุลเหมือนกันนะครับนี่ครับผม ถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นพิมพ์เข่าตรงครับพิมพ์เข่าตรงองค์นี้สวยมากครับนี่ครับผมสวยเดิมเลยนะครับนี่สวยเดิมเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับ เขาจะหนาๆแบบนี้นะครับสมเด็จบางนางหนานะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับส่องดูก็จะเห็นเม็ดแร่นะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับเป็นพิมพ์อกนุนใหญ่นะครับอกยุนใหญ่องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับผมแห้งนะครับเนื้อแห้งเก่าปุ๊บนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169ครับองค์ที่7ครับ นะครับต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นะครับนี่ครับ องค์ที่8นี้เนื้อจะออกโทนสองสีนะครับด้านล่างจะออกดำๆด้วยนะครับผม หายากนะครับเนื้อสองสีแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะส่องดูเห็นมวลสารเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นพระสังกัจจายนะครับเนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับนี่ครับเนื้อมันๆมากนะครับเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาเลยครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบอันนี้ใต้ฐานนะครับ พระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับวัดสุทัศน์นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทองสุขวัดโพไซทองครับ หลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะครับเนื้อโลหะเก่าๆมันๆแบบนี้ฮะมี2องค์นะครับมี2องค์หลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองอันนี้องค์ที่1นะครับ ใต้ฐานก็จะอุดผงพุทธคุณนะครับผงมวลสารต่างๆนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผมอันนี้องค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับนี่องค์ที่2นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอุดผงเหมือนกันนะครับใต้ฐานอุดผงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสวยมีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตา นะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปนะครับ นี่ครับผมเป็นเนื้อโลหะเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นผิวหิ้งนะครับพระเขาไว้บนหิ้งนะครับมีฝุ่นมีอะไรจับนะครับที่ระลึก2478นะครับนี่ครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับหล่อไม่เต็ม นะครับแต่ว่าโดยรวมยังสวยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับเหรียญหล่อสวยคมชัดนะครับเหรียญหล่อสวยคมชัดนะครับบางมอนสิงห์บุรีนะครับ หล่อหนาๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะฮะ มี2องค์นะครับมี2องค์อันนี้องค์ที่1ครับอันนี้องค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2นี่ก็สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับ ชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์นี้มี3องค์นะครับมี3องค์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มานะครับ0647561169ครับผม ต่อไปนะครับเป็น พิมพ์หลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาวนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพิมพ์ขุนแผนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับด้านหลังเป็นกงจักรแบบนี้นะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับมาก่อนได้ก่อนเลยครับมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับออกวัดห้วยเขนนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ใบพุทรานะครับออกวัดห้วยเขนนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสภาพใช้หน่อยครับแต่ว่าสวยนะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อชินราชเก่านะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญหล่อชินราชแบบนี้นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เดาเอานะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169ครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับนี่ครับผมเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญนะครับเนื้อทองผสมเก่าๆเลยนะครับ มีหูมีห่วงในตัวนะครับมีหูมีห่วงในตัวนะครับ นี่ครับสวยนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศวัดสุทัศน์นะครับ โบสถ์พราหมณ์นะครับโบสถ์พราหมณ์นะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับนี่ยุคต้นเลยนะครับยุคต้น เนื้อโลหะผสมเก่าๆมันๆแบบนี้ครับนี่ครับผม เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับอาจจะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่านะครับเหรียญหล่อเก่านะครับนี่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาเลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นนี่ครับ อันนี้หลวงพ่อผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับมีอยู่3เหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่1นะครับเหรียญที่1นะครับ อ๋อหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธรัศมีนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับอันนี้อันที่1นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับ องค์ที่2นะครับเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์แบบนี้หายากเหมือนกันนะครับหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับ ชอบก็แอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเก่าๆมันๆเลยนะครับนี่ครับ องค์ที่3นะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาชมเต่าหลวงพ่อเงินกันบ้างครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเต่าตัวเล็กน่ารักนะครับมหาโชคมหาลาภนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หายากนะครับพิมพ์ตัวนี้นะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอดูเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเต่าตัวที่2ครับ อันนี้ตัวที่2นะครับตัวที่2มันๆแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับนี่สวยนะครับเป็นตัวนิยมนะครับมีเลข1แบบนี้ นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับ <coughs> ต่อไปตัวที่3ครับเต่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเก่าๆเลย ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์อันนี้เขาเรียกพิมพ์ จำชื่อไม่ได้ฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณยุค24กว่านะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองโนนะครับสระบุรีนะครับ รูปหล่อสวยนะครับก้นอุดทองแดงแบบนี้เลยนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาชมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากันบ้างครับเนื้อเก่าโบราณนะครับ เป็นเนื้อหล่อแบบโบราณสวยๆเลยนะครับคราบเบ้ายังอยู่นะฮะ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์วันนี้ได้มา10องค์นะครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับตรงศีรษะหลวงพ่อแม่เหล็กดูดติดนะครับเม็ดแร่นี้นะครับ นะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่ครับผมต้องดูจะเห็นเม็ดแร่นะครับจะเป็นพวกแร่ไอเหล็กน้ำพีพวกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับมีแร่นะครับมีแร่เหมือนกันนะครับ ดูผิว <coughs> ผิว หล่อแบบโบราณผิวเป็นมะละนะครับผิวมะละแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมคราบเบ้ายังอยู่นะฮะ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับอันนี้องค์ที่2ครับพี่ๆนะครับนี่องค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับองค์ที่3นะครับเนื้อสวยๆเลย นะครับองค์ที่3นี่มีแร่นะครับนี่มีแร่ทุกองค์นะครับเกือบมีแร่ทุกองค์เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่3ครับ องค์ใหญ่ๆอ้วนๆล่ำๆนะครับต่อไปองค์ที่4ครับ ได้คลาสสิกนะครับได้คลาสสิกนะครับพิมพ์ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะได้คลาสสิกนะครับดูเนื้อนะครับเก่าปึ๊กเลยนะฮะ อันนี้องค์ที่4นะครับพี่ๆนะครับองค์ที่4นะครับ <coughs> รูปไม่ชัดเจนมันสั่นมันอะไรยังไงก็แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผมองค์ที่5นะครับกับสวยมากเลยนะครับสวยมากนะครับ องค์ที่5ครับต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์ที่6ครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่6ครับพี่ๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับดูนะครับ เนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับองค์ที่6ครับ <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่7ครับนี่ครับองค์ที่7ดูเนื้อนะครับนี่ครับสวยนะครับมีแร่นะครับมีเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่8ครับนี่ครับอันนี้องค์ที่8นะครับ ดูเนื้อนะครับ แม่เหล็กติดดูติดทุกองค์นะครับชุดนี้นะครับพิมพ์นี้นะฮะ เขานิยมกันนะครับผม มีแม่เหล็กดูดติดนะครับ พวกแร่เหล็กไหลพวกอะไรอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8องค์ที่9นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดเหมือนกันนะครับนี่ครับคราบเบ้าคราบอะไรยังอยู่นะครับ องค์นี้สวยนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้สวยจริงนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับองค์ที่10ครับ ดูครับมีแร่แบบนี้เลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับพี่ๆนะครับสวยๆเลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาชมพระมเหสวนนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับมีอยู่4องค์นะครับอันนี้องค์ที่1ครับพี่ๆนะครับองค์ที่1นะครับสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปองค์ที่3ครับนี่ครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ พิมพ์แบบนี้จะหายากนะมี2องค์นะครับ มี2องค์นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะฮะมันๆนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่เลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับยกซุ้มหัวสิงสวยๆนะครับต่อไปนะครับเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับ นะครับมีอยู่3ลูกครับมีอยู่3ลูกนะครับนี่องค์ที่1ครับลูกที่1ลูกที่2ครับนี่ครับลูกที่2นะครับ สวยนะครับรายละเอียดดีนะฮะ งานเรียบร้อยนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับมีอยู่3ลูกนะครับต่อไปเป็นลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยครับ ต่อไปมาชมพระกิ่งกันบ้างครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ มีอยู่4องค์นะครับมีอยู่4องค์นะครับชอบองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับพระกิ่งนะครับ ต่อไปนะครับพระกิ่งองค์ที่3ครับนี่ครับ องค์ที่3เนื้อสวยๆเลยครับองค์ที่3นะครับสวยทุกองค์นะครับพระกิ่งนะครับสวยทุกองค์อันนี้องค์ที่4ครับพี่ๆนะครับ องค์ที่4นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ